ที่นี่นากายแขวงคำม่วน ธรรมชาติแปลกๆ ที่สปปลาว อ่างเก็บน้ำใหญ่ๆนี่
อ่างน้ำ ใหญ่ในภาคกลางของเรา
เออแปลกนะ
เอ่อเป็นเขื่อนไฟฟ้าน้ำเทินสอง ผลิตไฟฟ้าขายให้กับ อีแกต ประเทศไทย
แล้วผมอยู่ที่ Sunset นะครับ ผมเคยมาที่นากายแล้วครั้งนี้เป็นครั้งที่สองแล้วผมเคยผ่านโรงแรมนี้แล้วนะ แล้วผมบอกว่าผมอยากจะมาพักที่นี่นะฮะแล้วครั้งนี้ผมได้มาพักแล้วนะครับ ได้มีโอกาสมาที่นากายนะ ที่นากายนี่เป็นเมืองเมืองหนึ่งซึ่งห่างจากท่าแขกเนี่ยประมาณ เก้าสิบ กิโล ผมเดินทางมาเมื่อกี้ใช้เวลาประมาณสักชั่วโมงครึ่งนะฮะ ขับรถมาสบายๆมาที่เขื่อนน้ำเทินสองนะฮะ แล้วเข้ามาถึงที่นากาย นากายเป็น ภูมิประเทศที่แปลกมากๆ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูเลยนะ แล้วก็รีสอร์ทที่นี่นะครับ เป็นเจ้าของเดียวกันกับร้านอาหารซันเซ็ตที่ผมไปมาเมื่อวานนี้เอง วันนี้ได้มาพักแล้วนะ
สบายดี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 โอ
สบายดีพี่จิมอยู่ดู มาตาม้นัดตามสัญญา
ย <laughs> ยิน
บอกว่าจะมาต้องมา
เจ้าเจ้าขอบใจที่ตั้งใจมาแล้วก็มาตามสัญญาเนาะ
โอ้
ยินดีต้อนรับสู่ Sunset Resort เด้อ
โอ้ สวยมากๆเลยผมเห็นในอินเทอร์เน็ตนะ แล้ววันนี้เห็นแค่เห็นแค่ตรงนี้นะ
ตัวจริงเลยตัวจริงเป็นยังไง
โอ้ยงามหลายเลย สวยมากแล้วที่พงที่พัก
<laughs>
ต้องนอนให้ได้วันนี้
อ่าโอเคสักมื้อแรงมื้อนี้เราจะต้องพาให้ท่านได้ม่วนได้ซื่นแล้วก็ได้นอนหลับ
<laughs>
สบาย แบบคืออยู่ใน ภูเขา
มีทั้งกิจกรรมเยอะแยะมากมายเลย
แม่นมา
ได้เล่นไหมวันนี้
ได้เล่นแน่นอนเรามีเงือคายักให้พายเนาะ เมืองนากายเมืองน้ำ
เมืองน้ำ
น้ำอยู่เทิงภูเขาระดับห้าร้อยสามสิบแปดเมตรจากน้ำทะเลน้ำสูง
สูงขึ้นมา
จากน้ำทะเลห้าร้อยสามสิบแปดเมตร
อ๋อนี่คือพื้นที่ที่สูงกว่าระดับน้ำทะเลห้าร้อยกว่าเมตรและขณะเดียวกันตอนนี้มันคืออ่างเก็บน้ำใหญ่ๆนี่เอง
แม่น อ่างน้ำ ใหญ่ในภาคกลางของเรา
เออแปลกนะ
เอ่อเป็นเขื่อนไฟฟ้าน้ำเทินสอง ผลิตไฟฟ้าขายให้กับ อีแกต ประเทศไทย หลายหลายเงิน
มิน่าล่ะเห็นจากข้างบนจาก Google Map แล้วเนี่ยพื้นที่ของนากายสลับซับซ้อนมากๆแปลกมากๆนั่นคือภูเขานั่นแหละ
แมนอันนั้นเป็นมาจากภูเขาแหละที่ แมนพวกเจ้ากันน้ำเฮ็ดเฮ็ดเขื่อนกันน้ำตัวนั้นก็เป็น
เพิ่งรู้เลยเนี่ยผมมาตั้งหลายครั้งนี่ผมเพิ่งรู้เลยผมนึกว่า
เป็นธรรมชาติเลยไม่ได้สร้างอย่างเป็นธรรมชาติล้วนๆเลย
ผมก็เข้าใจนึกว่าเป็นป่าชายเลนบอกใช่นี่คือยอดเขา
อ่า
แล้วน้ำเนี่ยลึก
เห็นว่าใส่ว่าในภูมิศาสตร์ของเราว่าภูเพียงนากาย
ภูเพียงนากาย
อ่าภูเพียงนากายคือ ท่งเพียงอยู่เทียงภูเอิ้นภูเพียงนากายแล้วก็มีจะมีอีกหนึ่งภูเพียงบริเวณอยู่แขวงสาละวัน
โดย อ่ะ
อ่าอันนี้คือแขวงคำม่วนเอาเชิญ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 
โดยอย่างนี้นี่เอง อากาศเย็นมากเลยนะ
อ่าเห็นไหมจุดชมวิวของ Sunset Resort เนาะ
โอ้ โห
อ่า มื้อแลงนี้เขาจะมีกิจกรรมให้เห็นว่าลิ่นน้ำแล้วก็
งามเลย
ก่อกองไฟนั่งล้อมกองไฟมื้อแลงนี้เนาะ
ยังเห็นวิถีชาวบ้านยังอยู่อย่างนี้เลย
แม่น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 
เนี่ย มีสัตว์เลี้ยงมีการหาปลามี
แม่นแม่นเห็นบ่เหือหาปลาเนาะเป็นเหือของประชาชนที่เขาเจ้าเลาะไปหาปลาแต่เช้าแล้วตอนนี้มันประมาณเกือบเที่ยงละเขาเจ้ากลับเข้าฝั่งเนาะ
อืม อืม อืม
แล้วเห็นนั้นธรรมชาติยังมีนกนกขาวๆนกยางขาวเนาะ
อ่า
ที่ตอนนั้นเป็นหากินปลาตามแคม เนาะ
อืม
แล้วตัวที่เขาเรียนเห็นไกลๆพูดเลยเป็นเหือเหือคิว
โดย
อ่าเหือโดยสาร
เรือโดยสารไปไหนอ่ะ
อ่า อ่าสามารถไปทั้งทั้งเหนือก็เป็นทั้งเบื้องอ่ะนะน้ำสดเนาะไปอุทยานแห่งชาตินากายน้ำเทิน
ถ้าให้ผมเดาผมเดาคล้ายๆน้ำเงิมปะที่ใกล้กับเขื่อนน้ำเงิมซึ่งนั่งเรือไปแล้วไปตามดอนตามเกาะไปเที่ยวอย่างนั้นนะ
ไปนาหาวนาวาง แม่นถูกต้อง ถูกต้องถูกต้อง
อ่านี่ก็คือเหมือนกันก็คือกัน
แต่ตอนนี้มันจะดอนหลายกว่าน้ำเงิมเพราะว่าดอนอยู่นี่มันเป็นดอนกลางน้ำที่มัน อ่าพิเศษกว่าน้ำเงิมก็คือมันมีภูเขาอยู่ด้านหลังความเขียวกระจีนะหลายกว่าน้ำเงิมเพราะน้ำเงิมมันจะเป็นกว้างแบบกว่าเลียวไกลๆอันนี้แบบเห็นใกล้ๆเลย
โดย เห็นใกล้ๆเลย
เดี๋ยวมื้อแลงนี่หลังจากที่ เขารับประทานอาหารแล้วเล่นกิฬาแล้วเราจะพาไปเที่ยว นั่งเรือสปีดโบ๊ทไปลม
อ่ะ
อ่า
ได้นั่งแล้ว
อ่านั่นแหละเรือก็เตรียมไว้แล้วเจ็ตสกีก็เตรียมไว้แล้วเนาะเออเจ็ตสกีก็เตรียมแล้วเนาะ
เจ็ตสกีแล้วนะ อืมเคยแต่เล่นแต่เจ็ตสกีน้ำเค็มนะวันนี้มาเล่นเจ็ตสกีน้ำจืดนะ
อ่านั่นแหละอันนั้นก็จะพิเศษหนึ่งเพราะตกน้ำมันก็บ่
บะเค็ม
บ่เค็ม
บะบะเหนียวนะ
<laughs> มันจะบ่เค็ม เชิญเชิญนั่งก่อนเชิญนั่งก่อน
เลยวันนี้นะพี่จิมเขาจัดให้ผมจัดเต็มมากๆเลย เขานำคุณครูนะครูอ้อยครูแรกกับนักเรียนทุกคนนะจากมศนากาย มาฟ้อนให้เราดูแต่ก่อนที่จะฟ้อนให้เราดูเนี่ยพาเราไปเที่ยวพายเรือคายักกันไปนั่งเรือสปีดโบ๊ทกันไปเจ็ตสกีกัน ไปเที่ยวนำกัน
แม่นแล้วแม่นแล้วไปเที่ยวน้ำเดียว <laughs> เออ
จะให้รู้ว่าผู้สาวเรานะไม่ได้เก่งแค่ฟ้อนอย่างเดียวเด้ <laughs> ใช่ไหม
นำเที่ยวก็เป็นด้วยเออแม่นบ่แม่นบ่
วันนี้พี่จิมจะพาผมไปไหน
<laughs> จะไปหลายๆบอนอยู่แต่ว่าเนื่องจากเวลาเราจำกัดเนาะ
อืม
เราต้องกลับมาให้ทันตะเวนตกดินอยู่ที่ซันเซ็ตนี้
อ่าสมชื่อซันเซ็ตได้
เนาะ อ่าเพราะมุมตะเวนตกดินที่ซันเซ็ตรีสอร์ทนากายเป็นมุมที่งามที่สุดในในโซนนี้เนาะ
อ่า อือฮึ เราต้องมาพายเรือคายักกันตรงนี้ได้
แม่นอนกลับเมืองพายัพที่นี่เนาะ
อืม
และก่อนจะกลับมาวันนี้เขาจะพาไปเฮือใหญ่นากาย
สัญลักษณ์แลนด์มาร์กเลยจริงๆอ่า
เป็นไฮไลท์เนาะอ่า มันเป็นแลนด์มาร์คของเมืองนากายเนาะแล้วก็เป็นสัญลักษณ์ของเมืองนากายอันหนึ่งของเมืองนากายนะก็มีหลายๆอย่างอยู่เนาะ
โดย อ่า อ่าฮะ
ผาแปะต่างๆเนาะแต่เขาจะไปเบิ่งเฮือใหญ่นำกัน
โดย
โดยใช้เส้นทาง ทางน้ำคือใช้เจ็ตสกีแล้วก็สปีดโบ๊ทเนาะ
ทางน้ำ อ๋อมันถึงกันหมดได้
ถึงกันมาเลย
อ่าโดยโดย
แค่ไปประมาณห้านาทีก็ถึง
อ่าเห็นไหมผมพร้อมแล้วครับ
อ่า อ่าพร้อมแล้วเนี่ย <laughs> วันนี้ใส่เกือบแพ้วันนี้
<laughs> ผมพร้อมเปียกนะผมพร้อมเปียกแล้ว
<laughs> พร้อมเปียกเราเนี่ยโอ้ต้องต้องได้เปลี่ยนชุดใส่แจ็คเก็ตอ่าชูชีพเนาะโอเคเนาะ
<laughs> ไปลุย
เอามาอาจารย์เด้อไปเลย
มานากายนะต้องมาลุยนะฮะผมชอบคำม่วนมากๆเลยนะที่คำม่วนเนี่ยมี activity มี adventure เยอะแยะเต็มไปหมดเลยไม่ว่าจะเป็นขุนเขาตาดน้ำตกนะถ้ำที่เราเข้าไปสำรวจแล้วก็กีฬาทางน้ำซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยผมไม่นึกเลยนะที่คำม่วนจะมีแบบนี้นะที่นากายเป็นเมืองน้ำแล้วก็เป็นเมืองซึ่งเดี๋ยวผมจะบินโดรนให้ดูเลยนะฮะว่ามันเป็นหลืบมันเป็นโค้งซึ่งเป็น landscape ซึ่งแปลกแล้วก็เป็นป่าอนุรักษ์ป่าสงวนเพราะฉะนั้นก็เลยเกิด กิจกรรมทางน้ำเป็นลักษณะของการเยี่ยมชมแล้วกันเดี๋ยวเราจะไปเยี่ยมชมเรือลำใหญ่กันเป็นแลนด์มาร์คของที่นี่เลยนะผมเคยมาคราวที่แล้วจะกลับไปดูครับว่ายังเป็นเหมือนเดิมหรือเปล่า ไป ลุยกัน
เฝ้าแต่คิดถึง เมื่อเราต้องห่างกัน คิดถึงทุกวัน อยากกลับไปหา ถ้าใครอยากจะรู้
เมื่อกี้ผมขับมาสนุกมากเลยน้ำดีมากเลย
ตามมา
จ้าจ้า
ลองมาค้นหา
โอ้เห็นอาจารย์ลิ้นแบบมืออาชีพ
แล้วเธอจะเข้าใจ มีเรื่องดีๆรอเราอยู่ แค่ออกมาเพื่อพบกัน มาแบ่งความรักให้แก่กัน ผูกพัน ไทยกับลาว ห่างกายแต่ใจไม่ห่างกัน ไปไทยมาลาวไปไหนไปกัน ไทยลาวไปด้วยกัน ไทย LAO together
โอ้ทวทเพิ่นก็มาร่วมนำเฮาเนาะ
น่า
ทวทแขวงท่านสมเกียรติเนาะ
โดย
เอ่อแล้วก็ทาง
เนี่ยแหละฮะ พาผมไปทุกที่เลย
จ้า
ถึงได้ไปเจอท่านนี่แหละ
<laughs> วันนี้พิเศษเด้อเฮามีอาหารท้องถิ่นมื้อนี้นะซึ่งเฮาสร้างสรรค์เมนูมาจากป่าท้องถิ่นก็คือป่าจากเขื่อนนี่แหละเขาเอิ้นปลานิล
อืม โดย
อ่าน้ำเทินสองมันมีมีป่าชนิดนี้หลายสันเฮาก็เลยสร้างสรรค์เมนูจากป่าเขื่อนซึ่งเป็นป่าธรรมชาติเด้
อืม
มันเหมือนป่าเลี้ยงอันนี้เป็นเมนูที่เฮาสร้างคือ
อืม
ปลาผัดพริกไทยดำผัดพริกไทยดำนะ
อืม จำได้ไหมเมื่อคราวที่แล้วเราไปกินที่ซันเซ็ตท่าแขก
อ่า แมน
ใช้ปลาของแม่น้ำโขง
น้ำของอ่าถูกต้อง
คราวนี้มากินปลา
น้ำเทิน
น้ำเทิน
อ่า แต่เป็นป่าธรรมชาติเด้บ่เป็นป่าเลี้ยงเนาะอันนี้อ่าแล้วดูนี่ปกติแล้วครับอันนั้นแม่นมันจะบ่มีแกงหน่อไม้แต่อันนี้เป็นแกงหน่อไม้แต่ว่าเป็นหน่อไม้ที่เขาเอิ้นมันแตกแหนงในในช่วงเขาเจ้าเร่งมันหดน้ำใส่มัน
อย่างนี้นี่เอง อืม
แล้วก็แตกแหนงออกมา
อืม
อยากให้ได้ลองชิมเป็นหน่อไม้ของชาวบ้านเขาเจ้าปลูกเนาะ
อืม
อ่า
อ่า
ปลานิลทอดหัวสิงไข่เนาะ
ปลา ก็เรียกว่าปลาทอดตะไคร้นั่นแหละ
อ่าเมืองไทยเอิ้นปลาทอดตะไคร้บ้านเฮา
ใช่ไหม ปลาทอดตะไคร้นะแต่คือใช้ปลาอะไรอะ
ปลาทอดหัวสิงไข่อันนี้ปลานิลเหมือนกัน
ปลาเก็ตปลานิล
ปลานิลเหมือนกันที่อยู่ในอ่างน้ำเทินนี่อ่ะ
ปลาธรรมชาติเลย
และพิเศษไฮไลท์ตัวนี้อีกทีหนึ่งก็เป็นคือ เมนูก้อยปลานิลเนาะ
ก้อยปลาอืม
อ่าโอเค ซึ่งเราจะต้องซิมนำกันและกินนำกันหมดทุกคนเนาะ
โอ้ย มากินปลาน้ำเทินก่อนได้ปลานากายได้
มื้อนี้ อ่า ปลานากาย
อืม อืม
ผัก เนาะก็เป็นเป็นของชาวบ้านปลูก
อืม
สังเกตว่าผักตัวนี้มันเป็นผักที่เขาจะไม่ได้ใส่ปุ๋ยอย่างเลย เนาะอันนี้เป็นผักที่
อืมอ๋อขอบใจด้วย
ประชาชนปลูก
เราก็สนับสนุนท้องถิ่นเนาะ
แม่นแม่นเขาซื้อของมันจากของท้องถิ่นส่วนหลาย
อืมอืมให้ชาวบ้านมีอาชีพ
อ่า แม่นแม่น
นะแล้วเราก็เอามาทำมูลค่าเพิ่ม
แม่น
อืม
อันนี้เป็นคอนเซปต์ของเขาเลยแหละ
ก็
ซื้อทุกอย่างที่ไทยบ้านมีมาขายให้เขา
อืม
เพื่อมาสร้างสรรค์เมนูที่ให้พนักงานหรือ
โหอย่างนี้แบบเมื่อกี้เห็นเรือหาปลาเนี้ยมา
แขกได้ อ่าหรือ
มื้อนี้จะได้ปลาอะไรมาก็นั่นคือเมนูประจำวันเลยปะ
แม่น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 
ได้ปลา
บางมื้อโชคดีได้ปลาเครื่องเนาะปลาเครื่องหางแดงเนาะ
อืม
จะเป็นปลาที่แซ่บที่สุดในอ่างตัวนี้บางมื้อได้แต่ว่าพวกเฮาบ่ได้มื้อนี้
อืม อืม อืม
เพราะว่ามันบ่สามารถจะเอาเดาได้ว่าจะได้บ่ได้มันขึ้นกับประชาชนเขาหามา
อ่า
ที่จริงแล้วซันเซ็ตพวกเฮาหันมีนโยบายหรือสโลแกนว่าเมืองนากายมาแล้วต้องม่วน คันซั้นมาม่วนเนี่ยต้องเฮ็ดจั่งใดมีกิจกรรม กิจกรรมที่ซันเซ็ตเฮามีนี่มีหลากหลายอยู่ แต่ว่าสิ่งที่ง่ายที่สุดก็คือกิจกรรมทางน้ำคือบรรดาท่านได้เห็นเมื่อนี้เนาะ อันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่ซันเซ็ตเฮานี่พยายามส่งเสริม ก็คืออยากให้ม่วนมาแล้วต้องม่วน คันอยากม่วนก็คือให้คนท้องถิ่นม่วนก่อน อ่า แล้วจึงแขกจึงสิม่วนแม่นบ่คือกับเขาว่า โอ้ยเออเบียร์นี่แซ่บได้กินแล้วบ่ยังเพิ่นว่า เสิร์ชกันแล้วโอ้สาวแหล่บรรณาโมเมนต์ธรรมดาเด้อาจารย์แหล่พุ่นเด้
อาจารย์และอาจารย์
เอออาจารย์แหล่เนาะอาจารย์แหล่หน้ากายเนาะอันนี้ตัวจริงเสียงจริงคนนี้แหละที่จริงบ่ได้แหล่คือซื่อเด้อ คือพายเรือยักษ์ม่วนบ่ม่วนมันยังบ่ได้พายสิเนาะคืออาจารย์น้องมื้อนี้เพิ่นว่าบ่ได้ขี่เจ็ตสกีแล้วม่วนบ่อาจารย์นั่นเห็นบ่เพราะว่าเพิ่นได้สัมผัสมาแล้วนะอันนี้สิ่งหนึ่งที่เห็นว่าพวกเฮามีความม่วนซื่นแล้วก็ได้เป็นเกียรติที่ต้อนรับเพิ่นมายามบ้านเฮาเนาะคันซั้นสิ่งนโยบายที่เฮามีนี้อยากให้กระจายข่าวไปได้เลยว่า อยู่ในเมืองนากายนี่ซันเซ็ตของเฮาตั้งอยู่นี่ เป็นบ่อนหนึ่งของพวกท่าน เป็นบ้านหลังที่สองพวกท่านที่สามารถมาม่วนมาซื่นได้เนาะโดยเฉพาะกิจกรรมที่เฮามีนี่คือเรือคายักเป็นกิจกรรมเรื่องกีฬาทางน้ำซึ่งสามารถใช้ได้ฟรี อันที่หนึ่งอันที่สองคือทางหน้านี้พยากหุ่นดีต้องลอยน้ำนะเนาะสระลอยน้ำกับฟรีเฉพาะคนนักศึกษาอยู่เมืองนากาย เป็นเฉพาะนักศึกษาเลยเนาะด่านสุดท้ายพวกเขามีเดินเตะบานทางด้านหน้าฟุตซอลเนาะเป็นเดินเตะบานหญ้าแท้เลยได้เนาะแล้วถมทรายขึ้นซาวเซนล้มแล้วหัวเข้าบ่แตกอ่าเนาะอันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่เราเฮ็ดไว้ให้กับแขกที่มาพักอยู่นี่แต่ว่านักเรียนที่อยู่เมืองนากาย สามารถมานำใช้ได้ฟรีคือกันนะชั้นสามอย่างที่เราสามารถใช้ได้คือเรือคายักลอยน้ำกับเตะบาน
เมืองนากาย เมืองภูล้านช้าง เมืองอ่างเทินใส ผ้าไหมมัดหมี่เขียวขจีดงหนา ชีวะสัตว์ป่านานาพันธุ์ ป่าแปลกสัญลักษณ์ พิทักษ์คอยเพชรราช ຄ້າຍອົງອາດອະນຸເຈົ້າ ถิ่นเก่าพระองค์แสน ดินแดนบุญทางบัง ล่องถ้ำน้ำหินบูน และนี้แม่นคำขวัญของเมืองนากาย บทฟ้อนบุญทางบัง เป็นประเพณีของชาวเมืองนากาย ซึ่งสืบทอดกันมาโดนนานแล้ว และเป็นประเพณีหนึ่งของชนเผ่ามะกอง ที่มีการเชื่อถือเพราะว่าเมืองนากายกวมรวมเผ่ามะกองเป็นส่วนใหญ่